สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งด้วยกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเลขเด็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของว่านเรศวร เด่นบนค่ะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสามนะคะ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ส่วนข้อมูลเด่นล่างค่ะ ของว่านนเรศวร ให้เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดด้วยกันนะคะ ก็ใครที่ติดตามผลงานของว่านนเรศวรอยู่ก็สามารถมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ ก็ขอบคุณของว่านนเรศวรด้วยนะคะ สำหรับแนวทางชุดนี้ค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นวิ่งบนระยะสั้นนะคะ ของหนุ่มพเนจร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ สลากออกศูนย์ห้าหนึ่ง แนวทางงวดนี้ค่ะ กับตัวเดียวโดดๆเลยนะคะ ให้เลขสามนั่นเองเนาะ ก็ลองดูค่ะ ใครชอบก็ตามได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มพเนจรด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดโซยุนะคะ ก็บินเป็นฝูงนะคะ แนวทางเลขบนนั่นเอง แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าในส่วนของเลขศูนย์กับเลขห้านะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ บินเป็นฝูงก็ให้เลขสามนะคะ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขหนึ่งด้วยกันเนาะ เลขสามนี่ก็ตรงกับของหนุ่มพเนจรเลยนะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าเนาะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของโซยุเหมือนกัน เดาให้รวยนะคะ รอสอนอนะคะ เน้นไปที่เลขบน ก็ให้เลขหกนะคะ เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ด้วยกันเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นหลักสอนอบนก็คือสิบหน่วยบนนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสาม เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ชื่นชอบของผลงานแอดโซยุ แอดก็ได้นำมาฝากกันแล้วเนาะ ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของแอดโซยุด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคมประทุมทองนะคะ เป็นอีกหนึ่งนามปากกาของบ้านไผ่เมืองพล แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นให้เลขเจ็ดนะคะ กับเลขแปด ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเก้านะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลค่ะ จะเป็นนามปากกาเดิมนะคะ ของบ้านไผ่เมืองพล แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ก็ให้ เจ็ดห้า แปดห้า เจ็ดหก แปดหก เจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ นะคะ ก็ยังเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขแปดเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ลองดูค่ะนะคะ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ก็ขอบคุณของคมประทุมทองแล้วก็บ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ พี่ควายคนโก้ แนวทางงวดนี้ค่ะ เน้นเลขล่างนะคะ จะมี แปดหนึ่ง สามหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ด ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากลูกพ่อวิษณุกรรมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขมหาเฮงกับสองคู่ชุดแนวทางงวดนี้ค่ะ ให้ สามเจ็ด แล้วก็ สี่หก ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณของเลขมหาเฮงด้วยสำหรับแนวทางงวดนี้นะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหวยมาตามสัญญานะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้วกับสองตัวบนนะคะ เน้นๆเลยก็คือ แปดสาม กับ ห้าสาม ด้วยกันเนาะ ไม่รู้ว่างวดนี้นะคะ จะมาหรือเปล่านะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้ ก็ขอบคุณของหวยมาตามสัญญาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกรกาฬสินธุ์นะคะ เม็ดเดียว เลขบนค่ะ สามตัวก็จะมี สามเก้าเจ็ด นะคะ สองตัวบนก็คือ สามเก้า ส่วนอีกหนึ่งชุดค่ะ จะเป็นในส่วนของเน้นสองตัวล่าง ก็จะมี สี่ห้า นะคะ กับ สี่หก ด้วยกันเนาะ ก็ลองดูค่ะ เม็ดเดียวของกรกาฬสินธุ์ ใครที่ชอบก็ตามได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณของกรกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดคนสวยนะคะ ชุดเน้นแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขบนก็จะมี สองห้าเก้า นะคะ กับ ห้าเก้า ส่วนแนวทางเลขล่างค่ะ ก็มี แปดหนึ่ง นั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของแอดคนสวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นรวมผลงานนะคะ ของแอดรุ่งรุ่งนะคะ เรามาดูกันที่สูตรหนึ่งเลย เจาะเลขสามตัวก็จะมีสามหกห้านะคะ หกห้าแปด หกสองห้านะคะ สองตัวก็คือ หกสาม หกห้า หกสอง หกแปด ห้าสาม ห้าสอง แปดห้า แล้วก็แปดสองนะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลสูตรหนึ่งนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะเป็นข้อมูลสูตรสอง สามตัวก็จะมี เก้าแปดห้า หกสองห้า นะคะ สามตัวก็คือ ห้าสาม เก้าห้า หกห้า ห้าสอง เก้าแปด เก้าสอง นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นสูตรหนึ่ง สามตัวก็คือ ห้าแปดหก นะคะ กับ ห้าแปดเก้า สองตัวก็คือ ห้าหก นะคะ หกแปด ห้าแปด แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดเน้นสูตรสอง ก็จะมี หกห้าสอง นะคะ กับ หนึ่งสี่หก ส่วนสองตัวก็คือ สองห้า นะคะ หกห้า สี่หก หนึ่งสี่ หกสอง แล้วก็ หนึ่งหก ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นรวมผลงานเลยนะคะ กับของแอดรุ่งรุ่งนั่นเองเนาะ ใครที่ติดตามผลงานของอาจารย์ท่านนี้อยู่ ก็สามารถมาแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของแอดรุ่งรุ่งด้วยสำหรับแนวทางงวดนี้ค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดวินะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็เข้าเฉพาะแค่ตัวเด่นนั่นเอง ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะสำหรับคนที่ติดตามของแอดวิอยู่นะคะ เด่นบนของเขาให้เลขเจ็ดนะคะ เลขรองคือเลขห้ากับเลขสอง คู่โต๊ดบนก็คือเจ็ดห้านะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าสองนะคะ ส่วนเด่นล่างค่ะ ให้เลขเด่นมาคือเลขหก เลขรองคือเลขเก้ากับเลขหนึ่ง เจาะเลขคู่ล่างก็จะมีหกเก้า หกเจ็ด หกสาม แล้วก็เก้าหนึ่งด้วยกันนะคะ ส่วนดับบนก็คือให้เลขสองนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะแล้วใครที่ชื่นชอบของแอดวิอยู่ก็สามารถมาแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของแอดวิด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลแนวทางชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกัน ใครต้องการหาสำนักไหนก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหามาให้เนาะ สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่กดไลค์และติดตามกันนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ